สำหรับใครที่อยากฝึกพิมพ์เร็ว ฝึกพิมพ์คล่องขึ้นภายใน เจ็ด วัน คลิปนี้ไม่ควรพลาดครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel DamonView คลิปนี้จะมาสอนฝึกพิมพ์สัมผัสให้ท่านผู้ชมพิมพ์เร็วขึ้นภายใน เจ็ด วันกัน เรามาตามดูวิธีกันเลย ขั้นตอนแรกให้เข้าไปที่ Google พิมพ์ไปว่าฝึกพิมพ์ ฝึกพิมพ์เร็วก็ได้ หรือว่าจะฝึกพิมพ์ธรรมดาก็ได้ เมื่อเข้ามาหน้านี้แล้วให้เข้าไปที่เว็บไซต์แรก สำหรับใครที่หาไม่เจอ ผมจะแปะลิงก์ไว้ใต้คลิป ท่านผู้ชมสามารถคลิกลิงก์แล้วเข้าไปได้เลย เมื่อเข้ามาหน้านี้แล้วให้ท่านผู้ชมสังเกตด้านซ้ายมือ มันจะมีตั้งแต่บทที่หนึ่งถึงบทที่ยี่สิบเจ็ด ท่านผู้ชมนะครับ สามารถคลิกเรียนแต่ละบทได้เลย รับรองครับภายใน เจ็ด วันคุณเก่งขึ้นแน่นะเดี๋ยวผมเข้าบทที่หนึ่งให้ดู บทที่หนึ่งมันก็จะมีประมาณนี้ แต่ละบทนะครับมันก็จะไล่ระดับความง่ายความยากขึ้นไปเรื่อยๆนะ เรามาดูด้านตรงกลางของหน้าจอกันบ้างนะ ด้านบนสุดมันก็จะมีป้ายความคืบหน้าคำต่อนาที ข้อผิดพลาดแล้วก็ความถูกต้อง แล้วด้านล่างสุดก็คือมันจะมีมือซ้ายและมือขวา ถ้ามือซ้ายเนี่ยคำแรกคืออะไร for fun for fun ระบบบอกให้ใช้นิ้วก้อย คุณก็กดด้วยนิ้วก้อย ฟึบปึ๊บกด space bar ใช้มือขวาหรือมือซ้ายก็ได้นะสำหรับนิ้วโป้ง อ่ะเดี๋ยวผมใช้มือซ้ายแล้วกัน โบ๊ะเรียบร้อย พอมาตรงหอหีบขอใช้นิ้วนาง แล้วก็ใช้นิ้วนางไป หอหอ space bar ครับ ปึ๊บ เท่านี้ครับก็ได้แล้ว เป็นการดูไปฝึกไปก็ได้ครับ แต่แนะนำห้ามจิ้มดีดเด็ดขาด ไม่งั้นคุณจะไม่ได้ทักษะการพิมพ์แบบไม่มองด้วยนะ คุณต้องมองหน้าจออย่างตรง แล้วก็มือวางแป้น และห้ามพิมพ์ไปมองแป้นไป โอเค ถ้าเกิดคุณพิมพ์เสร็จแล้วหมดทั้ง ยี่สิบเจ็ด บท คุณก็มาที่ทดสอบการพิมพ์เร็วได้เลย ทดสอบการพิมพ์มันจะจับเวลาของคุณประมาณหนึ่งนาทีนี่แหละ หรือว่าเท่าไหร่เนี่ยแหละ ผมก็จำไม่ได้ละ เมื่อเวลามันหมดปุ๊บ มันก็จะนับให้ว่าเราพิมพ์เร็วเท่าไหร่อะไรยังไงนะครับ ของผมเนี่ย พิมพ์ไปสักแป๊บหนึ่งมันก็หยุดแล้วอะเออ มันเหมือนแบบพิมพ์ไปเพลินมากเลย เดี๋ยวพิมพ์ให้ดูนะครับว่าผมมีความเร็วเท่าไหร่ เตรียมทำใจแป๊บนึงนะครับ อันนี้ผมจะพิมพ์แบบไม่มองนะ โอเค เริ่ม เรียบร้อย ผลก็สรุปออกมานะครับ ผมสามารถพิมพ์ได้ สามสิบเก้า คำต่อนาที ข้อผิดพลาดของผมก็คือ หนึ่ง คำ มันก็เป็นโปรแกรมที่ดีนะ ถ้าเกิดท่านผู้ชมสงสัยว่าการทดสอบความเร็วเนี่ย มันจะมีคำซ้ำมาเยอะไหม ผมบอกได้ตรงนี้เลยว่าซ้ำน้อยมากครับ แต่ก็อาจจะมีบ้างนิดหน่อย เพราะว่าเว็บเนี้ยมันแรนดอมคำมาค่อนข้างที่จะไม่ค่อยซ้ำ แต่ถ้าเป็นบทเรียนอย่างเงี้ย ตั้งแต่หนึ่งถึงยี่สิบเจ็ด อันนี้มันซ้ำอยู่แล้ว เพราะมันเป็นบทเรียนมาตรฐาน เราก็ต้องผ่านมาแต่ละขั้น แต่ละขั้น แต่ละขั้น จนกว่าจะจบนั่นแหละครับ โอเค ใครอยากมาแข่งพิมพ์กับผมก็สามารถส่งหลักฐานมาได้ที่เพจ DamonView นะ เออ ว่าคุณสามารถแซงสถิติผมได้ แล้วผมจะกลับมาทำสถิติใหม่ให้ท่านผู้ชมดู โอเค ถ้าเกิดชอบอย่าลืมกดไลค์ด้วยนะครับ และถ้าเกิดมันใช่มากๆ อยากให้เพื่อนหรือว่าคนใกล้ตัวรู้ว่าการพิมพ์เร็วเนี่ยมันสามารถฝึกกันได้ด้วยตัวเองโดยไม่จำเป็นต้องไปเรียนที่ไหนนะครับ ก็ฝากแชร์ไปด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ทาง DamonView ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ